ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะฮะช่องออนปอ channel ก็อย่างที่ผมคาดการไว้จริง ๆด้วยนะฮะบอกแล้วว่าเป็นจี้ที่ เป็นจี้สำหรับวาเลนไทน์อ่ะจี้เลอ่ะวาเลนไทน์แล้วมันก็มาจริงอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามีจี้อะไรเข้ามาบ้างนะฮะในวันนี้นะครับผม จี้ที่มาในวันนี้นะฮะน่ารักน่าเอ็นดูสุขสันต์วันวาเลนไทน์2023เฮ้ยเสียงเป็นอะไรครับผม เสียงเป็นอาชีนะฮะ จี้เครื่องราง ระดับ top นะฮะมีวาเลนไทน์แพ็คพิทักษ์ Double Wing นะฮะแล้วก็มีหมวก อาร์คชิลนะฮะ วาเลนไทน์หมวกอาร์คชิลนะฮะแล้วก็มีวาเลนไทน์โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะฮะแล้วก็มี วาเลนไทน์อุปกรณ์เขียนแบบ เรืออวกาศนะฮะแล้วก็มีวาเลนไทน์โดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะฮะแล้วก็มีวาเลนไทน์ บันนี่หมัดแห่งรัก จี้ที่ผมแนะนำใช่ไหมเพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่มีหมวกให้หาหมวกก่อนนะฮะเป็นหมวกอาร์คชิลเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่มีแปนนะฮะแปนก็เป็นแนะนำเป็น สำหรับผู้เล่นใหม่นะต้องมีนะแปนกับหมวกเนี่ยแนะนำเลยต้องมี สิ่งที่จะต้องทำก่อนคือหมวกนะครับหมวก ป้องกันนะครับแล้วก็แปนยังไม่มีแปนก็หาแปนอีกอันนึงนะครับส่วน G Copy ใครที่ยังไม่มี Copy ก็มีแนะนำ2ตัวเป็น Copy ราชาที่ถูกเนรเทศกับ Copy แม่เหล็กก็ดีนะครับดี2แบบนี้ส่วน แพ็คพิทักษ์ Double Wing อันนี้เหมาะกับตัว สายวิกหรือเห็นอนุบิสเห็นหลายคนเอาไปใช้กับอนุบิสได้เหมือนกันนะครับไอตัวแพทพิทักษ์ Double Wing นะครับก็ไปประยุกต์ใช้กันดูแต่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับส่วนผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ควรหาตัวไหนนะฮะ อันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือถ้ายังไม่มีหมวกนะฮะแนะนำเป็นตัวหมวก อาร์คชิลก่อนเลยนะครับเป็นเวอร์ชันวาเลนไทน์นะครับ skill ก็ไม่ได้ต่างกับตัวธรรมดาทั่วไปนะครับก็เป็น เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะฮะแต่ว่ามาในเวอร์ชั่นของวาเลนไทน์ก็สวยดีนะฮะ โอเคครับก๊อปปี้วาเลนไทน์ก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศก็ผมมีแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้หานะครับ ส่วนอันนี้ก็สวยดีนะสำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำนะครับถ้าใครที่ยังไม่มี อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศแนะนำว่าให้หาอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีก๊อปปี้เลย ตัวนี้นะครับใครที่เล่นตัวไกอานะครับแล้วก็ยังไม่มีก๊อปปี้ดูดนะฮะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับใครที่เล่นไกอาเนาะ โอเคส่วนตัวนี้ข้ามนะฮะข้ามเพื่อนๆไม่มีใครเล่นนะฮะตัวนี้ไม่มีใครเล่นถ้าจะทำก็คือเนี่ย โดนก๊อปปี้แม่เหล็กนะฮะแล้วก็เรืออวกาศนะครับ ก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศแต่ว่าหลักๆก็คือหมวกนะฮะหมวกต้องทำหมวกก่อนนะใครที่ยังไม่มีหมวกป้องกันนะฮะแนะนำหมวกป้องกันก่อนส่วนอันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเนี่ยอ๋อเมื่อ เรา ทำจี้นี้ใช่ไหมอ๋อจี้นะเพื่อนๆก็จะมาแลกนะฮะ โอ้3จี้เลยนะใครที่ทำ3จี้นะฮะใครที่ทำ3จี้นะฮะ ก็จะได้ตัว S เนี่ย S ช็อกโกแลตร้อนแมวเหมียวเนี่ย ก็จะมาเลือกลูกบาศก์แบบเลือกวาเลนไทน์นะฮะก็จะมี3จี้ที่เราให้เลือกนะครับนี่ฮะ มี ถุงมือไททันนะฮะผมแนะนำถ้าจะทำถ้าสมมุติว่าแลกนะแลกถุงมือไททันกับไอตัว เลดมอนจะดีกว่านะฮะไอปืนกักขังนี่ไม่แนะนำนะฮะ ก็ดีอยู่นะดีอยู่นะแต่ว่าต้องทำ3จี้เลยนะเพื่อนๆโอเคครับแล้วก็กิจกรรมอื่นคืออะไร รับเพชรจากกระปุกออมสินแห่งความรักเมื่อล็อกอินตัวนี้จะเป็น กระปุกออมสินแห่งความรักก็ล็อกอินนะฮะส่วนนี้ก็รับตั๋วเมื่อเล่น2ครั้งโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่าผมเล่นหรือยัง เล่นหรือยังเอ่ยไปดูกันก่อนนะฮะในกล่องเหมือนจะเล่นแล้วนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ก็รับกันก่อนเลยนะฮะ นี่ไงใช่ไหมเล่น2ครั้งโอเค เล่น2ครั้งใน1วันโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามันให้อะไรเนาะ น่าหานะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าสวยดีได้100เพชรนะครับ ละแรกแล้วจะหายไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันให้สะสมกี่วัน อ๋อแล้วแต่ใครจะได้สีอ๋อโอเคโอเคโอเคผมพอดีผมเปิดได้สีน้ำเงินพอดีอ๋อมันได้เพชร101โชคดีว่ะผมได้ตัวนี้ไงได้ตัวเอสสีน้ำเงินเนี่ย โอเคโอเคได้101ถึงวันที่17นะเพื่อนๆถึงวันที่17นะฮะแลกของได้นะฮะ กิจกรรมการเล่นก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะฮะนี่ โอเคโอเคโอเค สิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือหมวกนี่แหละนะฮะเพื่อนๆแนะนำให้ทำหมวกก่อนนะฮะนี่ใครยังไม่มีหมวกป้องกันนะฮะแนะนำเลยหมวก อาร์ชิวนะฮะแม่งสวยดีว่ะเวอร์ชั่นสวยดีอ่ะเวอร์ชั่นวาเลนไทน์แล้วส่วนใครที่ยังไม่มีแปลนนะฮะแปลน สร้างเมืองนะสร้างแลนด์มาร์กก็คือแนะนำให้หา แปลนเรืออวกาศก่อนนะฮะ แล้วก็ก๊อปปี้ใครยังไม่มีก๊อปปี้แนะนำก๊อปปี้2ตัวนี้นะฮะก๊อปปี้แม่เหล็กมันมีดูดนะเวอร์ชันดูดกับก๊อปปี้เนรเทศ2ครั้งแต่ผมแนะนำตัวนี้ดีกว่าถ้าใครเล่นไกอานะไกอาโอเคส่วนตัวนี้ข้ามนะครับเพื่อนๆแนะนำข้ามนะฮะไอตัวนี้มันไม่มีคนใช้อ่ะ ส่วนอันนี้เหมาะกับสายวิกเนี่ยใครเล่นพิวใครเล่นพิวใครเล่นพวก อาร์เทมิสเนี่ย จี้นี้เหมาะนะฮะจี้นี้เหมาะอาร์เทมิสนะฮะอาร์เทมิส พิวนะฮะ แล้วก็ตัววิกอ่ะ พวกสายวิกอ่ะสายลมเอาไปใช้ได้เหมือนกันผมเห็นมีบางคนเอาไปเล่นกับไออนุบิสอ่ะใช้ได้เหมือนกันนะฮะไอจี้นี้เนี่ย แต่ถ้าแนะนำถ้าหาควรหาก่อนคือหมวกนะฮะหมวกกับตัวแปนใครที่ยังไม่มีแนะนำหา2ตัวนี้ก่อนนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยเดี๋ยวอาจจะไปทำในID รองเพราะว่า ID รองผมยังไม่มีเดี๋ยวนะผมขอ พอดีตอนนี้ผมเปิด โทรศัพท์2เครื่องเลย นะฮะเดี๋ยวจิ้มดูดิผมยังไม่มีอะไรปะ อ๋อ Arc Shield Arc Shield ผมก็ยังไม่มีนี่ว่าเดี๋ยวผมทำ Arc Shield ดีกว่า ใน ID รองนะครับ ID รองยังไม่มีหมวก Arc Shield แล้วก็ยังไม่มี แปนมีแล้วแปนมีแล้วเป็นเวอร์ชัน Dark อะไรไม่มีเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง Copy แม่เหล็กมียังเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะว่าผมมี Copy แม่เหล็กนี้ยัง ผมกลัวมันวันศุกร์เนี่ยมันอาจจะเป็น การ์ดที่ผมคิดว่ามันจะเข้าอ่ะ อ๋อ Copy แม่เหล็กก็ยังไม่มีนะเฮ้ยเวอร์ชั่นน่าสนใจว่ะเดี๋ยวนะจะทำสัก 3G ดีไหมเนี่ย ทำสัก 2G ไหม ID ลองนะฮะทำสัก 2G ดูก่อนว่ามันปิดง่ายปิดยากนะฮะอาจจะทำตัวหมวก Arc Shield กับตัว โดน Copy แม่เหล็กนะฮะ2ตัวที่จะทำกับ ID รองนะครับ ยังไม่มีจริงๆด้วยนะฮะ ยังไม่มีจริงๆด้วย โอเคเดี๋ยว ID รองคงได้ทำนะฮะทำแน่นอนทำแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ขออนุญาตมารีวิว ID หลักก่อนแป๊บหนึ่งนะ ID หลักคงข้ามครับไม่มีเพราะว่าผมมี เวอร์ชันไอตัวเวอร์ชัน Dark พวกนี้ไปแล้วนะฮะ แต่แค่ไม่มีตัวไอแพด Double Wing ฮะ คือมีอะไรอีกไหมเอ่ยมีอะไรอีกไหมเอ่ย อ๋อนี่ไงมันแจกนี่ไงตั๋วแปรรูปนะฮะอันนี้แจกมาอีก 1,500 หินเพชรนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปแลกเลยตอนนี้มีอยู่ 4,280 หินเพชรนะฮะโอเคฮะแลกเลยใช้ตั๋วแปรรูปเลยฮะจะได้เท่าไหร่ได้856นะฮะ856เพชรเลย แปรรูปกันเลยแปรรูปกันเลยโอเคตอนนี้มีเพชรอยู่ 172,395 นะฮะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมนี่แพทใหม่นะฮะแพทใหม่ มาให้ เราได้ login กันอีกแล้วกิจกรรมนะนี่ฮะมีช็อกโกแลตหัวใจเดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะว่าจี้นี้มันเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็คือ login วันนี้นะครับรับเลยนะครับสำหรับตัวจี้นะฮะ ช็อกโกแลตหัวใจนะครับแล้วก็มี login วันที่19นะครับได้รับเพชร500วัน login วันที่14เดือน3นะฮะรับเพชรอีก500แล้วก็วันที่19เดือน3เนี่ยรับจี้เครื่องรางเป็นหมีนักชกนะฮะ ก็โอเคอยู่นะแล้วก็นี่วันนี้นะฮะวัน login วันแรกก็รับเพชร500เพชรอ่ะเดี๋ยวผมรับไปเลยดีกว่านะฮะ โอเค อ๋อแล้วก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งใช่ไหม ลืม เล่นกับส่งครบส่งโค้ดให้เพื่อนเอาอีกแล้ว ส่งโค้ดให้เพื่อนอีกแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อีเวนต์เล่นแผนที่ร้านค้าลูกกวาดวาเลนไทน์โอเคผมว่าเนี่ยมันเอาไอ้ลูกอมดาวมาแจกเยอะๆอย่างเงี้ยผมว่าใกล้แล้ว กิจกรรมผมว่า ไม่แน่ ลูกอมดาวอาจจะใกล้มาแล้วนะฮะ รอ โอเคนะเล่นนี่ได้เยอะอยู่นะหินเพชรโอเคอยู่นะโอเคส่วนอันนี้ก็คือ กรอกโค้ดอีกแล้วกูระเบื่อจริงๆเลยกรอกโค้ดเนี่ย ไปจ้างเขากรอกเอานะเพื่อนอันนี้ส่งให้กันยังไงก็ไม่ครบหรอก50นะฮะต้องไปจ้างเขากรอกนะฮะโอเค ส่วนไอ้ตัวเล่นนี่โอเคอยู่นะฮะโอเคใช้ได้ กิจกรรมอื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมลองสุ่มกล่องฟรีให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มใน ID รองให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ทำแน่นอนฮะ ID รองยังไม่มีไง ID รองนะฮะ นึกว่าจะให้กันสักหน่อยโชว์หน่อยดีพ่อหนุ่มโชว์ให้หน่อยดี โชว์หรือเปล่าไม่มีเลยฮะไม่มีวัตถุดิบในอีเวนต์เลยหมดหรือยัง รู้สึกว่าจะหน่วงหน่วงนะพอเริ่มสุ่มปุ๊บนี่เริ่มหน่วงเลย มีไหมเอ่ยเอ็ดจริงๆด้วย พอเริ่มสุ่มปุ๊บนี่คลิปเริ่มหน่วงแล้วฮะ มีไหมเอ่ยหมดยัง ชื่อ A บวกแต่ไม่ใช่ในอีเวนต์นะฮะ แวบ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 เมื่อกี้แวบแวบ แนะนำนะฮะใครที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีหมวกป้องกันแนะนำให้หาหมวกป้องกันก่อนนะครับแล้วก็จี้ต่อไปที่ ควรหาก็คือตัว เรืออวกาศนะฮะเรืออวกาศอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะเพื่อนๆ สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะแนะนำเลยนะครับ2ตัวนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ถ้า สมมุติว่ามันอวยจริงๆอ่ะมันปิดน้อยก็แนะนำต่อก็คือ copy แม่เหล็กนะครับอันนั้นก็น่าทำเหมือนกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆถูกใจไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง On for Channel ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆปิดน้อยๆแล้วกันแล้วก็รวมทั้งผมด้วยขอให้ปิด จี้น้อยๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำ 2G หรือจะทำ 3G นะติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม